ครับขอบคุณครูตุลครับ ขอบคุณโค้ชอุเทนตาคำครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวคริปโตเนียนที่เคารพรักทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เป็นวันครอบครัวเป็นวันอาทิตย์ พี่น้องหลายท่านนะครับ รับหน้าที่ราชการก็ หยุดพักผ่อนที่บ้านนะครับดำเนินการ ดูแลบ้านตัวเองครอบครัวตัวเองนะครับ แล้วก็พอช่วงบ่ายๆครับนะถ้าหากว่างก็เชิญครับเข้ามาร่วมสร้าง community สร้างชุมชนไปด้วยกันครับนะ โดยไม่ได้บังคับซื้อนะครับ หรือ มีการให้ใช้จำนวนเงินเยอะๆ เพื่อจะให้เกิด มีการซื้อขายขนาดใหญ่ ซึ่งบล็อกเชนช้างคอยยังไม่ได้มีความต้องการการซื้อขายขนาดนั้นนะครับพี่น้องครับ ท่านซื้อเพียงแค่เป็นแค่พลังงาน ก็เพียงพอแล้วในการที่จะเข้าร่วม รับนะครับ เหรียญมีมที่มีนามว่าปลาหมอคางดำครับพี่น้องครับนะ วันนี้ไม่มีค่าครับ วันหน้าท่านได้ใช้มันแน่นอนครับ สะสมให้เยอะที่สุดเข้าไว้ครับ ย้ำนะครับ สะสมให้เยอะที่สุดเข้าไว้ ทุกกิจกรรมครับมีการแจกนะครับ เราจะแจกอย่างนี้ไปไม่นานนะครับ พี่น้องครับนะเราจะแจกอย่างนี้ไปไม่นานครับนะครับนะแต่เป้าหมายของเราต้องการ พี่น้องนะครับ ทั้งหมดนะใน ประเทศไทยเนี่ยนะครับสัก1 ล้านครัวเรือนนะครับ เพื่อจะปลดพันธนาการนะครับ เป็นช่องทางเดียวนะครับ ที่พวกเราจะมีโอกาสก็คือถือครองสินทรัพย์ดิจิตอลไว้ก่อน ที่เป็นเหรียญมีมก็ดีนะครับ ซื้อช้างคอยก็ซื้อ1 ดอลลาร์2 ดอลลาร์ก็แล้วแต่เราครับนะไม่ต้องไป ซื้อทีละ เป็นหลายร้อยดอลลาร์หรือเป็นหมื่นเป็นแสนดอลลาร์ไม่จำเป็นนะครับนะจำเป็นแค่1 ดอลลาร์เปิด ธุรกิจเปิดระบบนะครับ ให้ตัวเองเข้าไป เก็บไว้เป็นค่าพลังงานในการใช้วันข้างหน้าครับนะเพราะวันข้างหน้าช้างอาจจะ ราคามูลค่าสูงมาก เราต้องใช้จำนวนเงินเยอะมากเพื่อที่จะได้1ช้างคอยนะครับฉะนั้นตอนนี้1ช้างคอยนะครับใช้เงินอยู่ประมาณ ดอลลาร์กว่าๆนะครับดอลลาร์กว่าๆก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับเชกเช่นเดียวกับบิตคอยเมื่อ ปี 2008 ไม่มีราคา 2009 2010 เริ่มกระเตื้องขึ้นมีราคา1 บาท 80 สตางค์ที่เข้าตลาด CoinMarketCap เป็นการจัดอันดับครั้งแรกนะครับนะวันนั้นถ้ามีใครเฉลียวใจนะครับ ใช้เงิน1 บาทนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปเลย เพราะตอนนี้บิตคอยมีราคา 60,000 กว่าดอลลาร์ครับพี่น้องครับ โอ้โหพี่น้องคิดเอาละกันครับว่ามันเป็นไปได้ยังไงครับ แต่มันเป็นไปแล้วครับพี่น้องครับนะ ฉะนั้นวันนี้ช้างเองนะครับ ก็จะเจริญรอยตามบิตคอยนั่นเองนะครับ พี่น้องครับนะเราก็มีการ วางแผนนะครับสำหรับการที่จะให้เติบโตนะครับ ตอนนี้มันจะไม่เหมือน10 กว่าปีที่ผ่านมาครับนะ เนื่องจากว่า10 กว่าปีที่ผ่านมาจะไปรวมชุมชนแล้วมาสร้างพวกนี้ ซึ่งมันไม่มีภาพให้เห็นครับ เพียงแค่เป็น โน้ตฮาวของคนที่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ใช้นามแฝงว่าชาโตชินากาโมโตะนะครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องยากที่จะให้คนรวมกันเป็นชุมชนนะครับแต่นั่นก็เป็นปฐมเหตุที่ให้เกิดเรื่องราวของสินทรัพย์ดิจิตอลบน อินเทอร์เน็ตนะครับ โดยการสร้างบล็อกเชนบนอินเทอร์เน็ตแล้วก็สร้าง สกุลเงินดิจิทัลนะครับหรือว่าคริปโตเคอเรนซีบนบล็อกเชนนั่นเองครับนะ เราก็ทำใช้กันครับนะเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเป็นประเทศนะครับนะแล้วก็มาสร้างบล็อกเชนบนอินเทอร์เน็ตแล้วก็สร้าง สกุลเงินประจำ chain นะครับ บล็อกเชนเราชื่อว่าช้างเชนนะครับสกุลเงินชื่อว่า ช้างคอยนะครับนั่นนะครับมันก็จะคล้องกันในระบบของบล็อกเชนแล้วก็มีเหรียญประจำ chain ครับเช่นเดียวกับ Ethereum Binance นะครับนะ Solana นะครับที่เหรียญเป็น ตัวที่เอ่ยถึงมานี่คือเขาประสบความสำเร็จไปข้างหน้าแล้วนะ แต่ทุกครั้งที่มีความสำเร็จนั้นเขาทำด้วยกลุ่มตนเองและนายทุนครับมีนักโปรแกรมเมอร์นักพัฒนาแล้วก็นายทุนครับร่วมกันสร้างขึ้นมานะแต่วันนี้ครับเราไม่มีนายทุนครับพี่น้องครับผมเองก็ เอาเงินส่วนตัวนะครับ ค่อยๆไล่สร้างครับนะอาจจะไม่ ได้ใช้เงินมากมายในเหมือนในอดีตเพราะว่าในอดีตเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถ้าหากเป็นของใหม่การ ทุ่มงบประมาณลงไปเพื่อจะให้สำเร็จนั้นยากมากครับนะต้องใช้จำนวนเยอะแต่เมื่อมันมีการการันตีของความสำเร็จจากรุ่นพี่แล้วนะครับมันง่ายแล้วครับพี่น้องครับมันมีแบบอย่างและมีตัวอย่างเรานำแต่จุดเด่นๆของแต่ละตัวมารวมอยู่ในช้างครับพี่น้องครับนะ เรานำจุดเด่นๆครับจุดเด่นของ Bitcoin คือ Proof of Work ครับนะ เป็นสกุลเงินถอดรหัสโดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ดีหรือเป็น ระบบ การเข้าไปถอดอัลกอริทึมต่างๆอยู่ที่ ระบบที่ก็ต้องใช้เป็นตัวคอมพิวเตอร์เป็นตัวหลักนะครับวันนี้ ตัว Proof of Work นะครับก็ยังทำงานอยู่ผู้คนทั้งโลกก็ยังใฝ่ฝันยังมีการสร้างเหมืองยังมีการดำเนินการต่ออยู่นะครับพี่น้องครับ แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องการใช้พลังงานครับพี่น้องครับใช้พลังงานเป็นจำนวนมากนะทั้งวันทั้งคืนนะครับโอ้โหเครื่องแต่ละเครื่องพอ เครื่องรุ่นนี้4 ปีเกิดการ มีการ ทำให้เหลือน้อยลงนะครับนะทำให้เหลือน้อยลงนะเกิดกรณีแบบนี้นะครับเครื่องเหล่านั้นนะครับก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้ครับพี่น้องครับนะเกิด halving นั่นเองนะครับนะพอเกิด halving rate ทำให้ rate ต่างๆนะครับเหลือน้อยลงจากการตอบโจทย์เคยได้1บิตคอยก็เหลือครึ่งบิตคอยอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ลดลงเรื่อยๆก็เลยกลายเป็นว่า จะต้องเพิ่มอัตราในการ สร้างนะครับสิ่งใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิมขึ้นไปเพื่อจะไปแก้ปัญหาถอดอัลกอริทึมต่อนะครับนั่นก็เลยกลายเป็น ขยะอิเล็กทรอนิกส์บนโลกใบนี้นะครับ เอาละครับต่อมาก็มี Proof of Stake ครับอย่างอาทิเช่น ที่ใช้อยู่ตอนนี้มี Ethereum ตัวเดียวครับแต่ว่า stake ครั้งละมโหฬารนะครับขั้นต่ำ32 Ethereum นะครับเริ่มต้นสตาร์ทนะ32 Ethereum Ethereum 1ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่พี่น้องไปดูเอาเองนะครับเกือบแสนนะ แล้วมันใช้30ก็ราวๆ3 ล้านกว่าถึงจะ staking กับเขาได้นะครับอันนั้นเป็นระบบ Proof of Stake นะครับแล้วก็เมื่อก่อนเขาใช้ Proof of Work แบบเดียวกันกับ Bitcoin นะครับแต่ปัจจุบันผันตัวเองนะครับปิดรายการ Proof of Work ไว้เรียบร้อยแล้วก็มาทำ Proof of Stake นะครับ ส่วนตัว Binance นะครับนะเขาก็ใช้ฉันทามติแบบProof of Authority นะครับนะ มีการรักษาความปลอดภัยตามโหนดต่างๆค่อนข้างจะ มีระบบป้องกัน ค่อนข้างสูงที่สุดในบรรดา เหล่าบรรดาบล็อกเชนนะครับแล้วเขาก็มี Exchange มี ตลาดซื้อขายประจำตัวด้วยนะที่เป็นตลาดใหญ่ทั่วโลกนะครับ หลายๆประเทศนะครับที่ต้องใช้ Binance เป็นตัว วาง สินทรัพย์ต่างๆนะครับนะแล้วก็มีเหรียญประจำ chain มีบล็อกเชนเป็นของตัวเองซึ่งล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากโน้ตฮาวนะครับจากการจินตนาการทั้งนั้นครับเมื่อจับมารวมกันแล้วครับนะเราก็ใช้ Proof of Authority คล้ายๆกันกับ Binance ครับนะครับพี่น้องครับ ไม่ใช่คล้ายเลยครับตัวพ่อเป็นยังไงตัวลูกเป็นอย่างนั้นครับนะ เพราะว่าเราใช้ระบบเดียวกันเลยครับ นะนี่ก็คือ ตัวช้างครับนะจุดเด่นตัวไหนมีจุดเด่นเรานำมารวมกันที่นี่หมดเลยครับนำมาอยู่ที่เดียวกันนี่หมดนะครับพี่น้องครับนะ ฉะนั้นวันนี้เป็นความโชคดี ที่หลายๆบล็อกเชนที่ผ่านมาไม่ได้มีโอกาส ให้ผู้คนร่วมสร้างแบบคนทั่วๆไปคนที่ ไม่ได้มี ความรู้ความสามารถอะไรเลยก็หมดสิทธิ์แต่วันนี้ช้างคอยเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับตั้งแต่วันที่1 สิงหาคมนะครับที่เราได้เริ่ม เปิดตัวนะครับช้างคอย .foundation นะครับพี่น้องก็เข้ามาหยิบจับตั้งแต่5 บาทต่อ1ช้างคอยนะครับปัจจุบันนี้ประมาณ1 ดอลลาร์กว่าๆนะครับนะคาดว่า อีกไม่นานนี้ก็คงทะยานไปสู่หลักร้อยแล้วนะครับอยู่ที่พี่น้องจะเก็บไว้ มูลค่าของช้างคอยเนี่ยนะครับมันก็จะสูงขึ้นตาม user นะครับตามระบบนะมี การเคลื่อนไหวของผู้คนเข้ามาจำนวนมาก ตัวช้างคอยก็จะเพิ่มมูลค่าในตัวขึ้นไปเรื่อยๆครับนะ คาดว่าจะแตะหลักร้อยนะครับในอีกไม่นานนี้นะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับพี่น้องครับนะเป็นการคาดการณ์เพราะบล็อกเชนในเมื่อ smart contract ได้เขียนแล้วนะครับได้ปล่อยออกไปแล้วนะครับไม่สามารถเข้าไปแก้อะไรได้เลยนะครับฉะนั้นมันเป็นไปตามกลไกนะครับเป็นตามระบบที่โลกรองรับไว้ในด้านอุปสงค์อุปทานนั่นเองครับพี่น้องครับเอาละครับวันนี้ พิมพ์นิยมมาใหม่ๆเหรียญมีมครับนะเสียดายโอกาสหมูเด้งครับนะถ้าวันนั้นหมูเด้งได้บอกพี่น้องเรานะบอกว่าเอ้ยพรุ่งนี้ผมจะเปิดตัวหมูเด้งนะให้ทุกคนเข้าไปเตรียมUSDT ไว้แล้วก็ไปซื้อเก็บไว้คนละดอลลาร์10 ดอลลาร์แล้วแต่กำลังเผื่อว่าถ้ามันขึ้นไปพอใจเท่าไหร่ก็ไปขายเท่านั้นโอ้โหคนไทยเฮโลสารพาร่ำรวยเลยเพราะหมูเด้งตัวนี้มันเกิดที่ชลบุรีครับพี่น้องครับ มันเกิดที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ แต่ไม่รู้ว่าท่านใดนะครับนะนำเอาโอกาสดีๆแบบนี้นะครับ ไปส่งต่อกลายเป็นเหรียญมีมนะครับนะเห็นตัวหมูเด้งไล่งับพี่เลี้ยงนะครับไล่งับแขนงับขาแบบหยอกล้อกัน ทำให้มีความ น่ารักน่าชังวันๆนะครับวันๆเนี่ยเมื่อวานนี้ มีการต่อแถวเข้าชมหมูเด้งเนี่ยไม่น้อยกว่า 5,000 คนครับพี่น้องครับโอ้โหมโหฬารเลยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแตกครับพี่น้องครับเนี่ยครับฉะนั้นหมูเด้งก็ได้กำเนิดเกิดขึ้นแล้วนะครับบนบล็อกเชนโซลาน่าบนบล็อกเชนอีเธเรียมนะครับพี่น้องครับนะ ฉะนั้นเรื่องราวต่างๆนี้นะครับพวกเราเองนะครับ ได้มีโอกาสตั้งมอนิเตอร์แล้วนะครับที่มหานครดูไบเขาตั้งมอนิเตอร์จับกระแส นั่งเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาเทรดเขาบอกนั่งดูแท่งเทียนก็แล้วกันครับนะแต่นี่ไม่ เขามีมอนิเตอร์ดูว่าจะมีเหรียญมีมตัวไหน ที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆเขาจะได้ไหวตัวทันกันครับมีการตั้งระบบนี้คล้ายๆแผ่นดินไหวครับนะแต่แผ่นดินไหวประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เขาใช้ สิ่งที่บ้านเรามีมากที่สุดคือไมยราบครับพี่น้องครับ ไมยราบบ้านเราเนี่ยไม่มีความหมายเลย ตัดทิ้ง ไดทิ้งนะครับหรือบางคนก็เอาถอนรากมาล้างดีๆไปต้มทำยานะก็สุดแท้แต่ส่วนใหญ่แล้วล้วนๆแล้วก็คือว่ามันเกะกะมันมีหนามตัดทิ้งแต่ญี่ปุ่นใช้วิกฤตตรงนี้ เอาไปปลูกบนคอนโดเอาไปปลูกบนตึกลานบ้านช่องครับ ในห้องทำงานในห้องนอนครับนะเปิดแสงสว่างให้หน่อย ทำไมถึงเอาไปใส่ครับเมื่อมีการแผ่นดินขยับปั๊บนะครับใบมันจะรีบตัวลง เขาก็จะได้เตรียมตัวทันครับว่าเอ้ยมีการเคลื่อนไหวดินแผ่นดินไหวแล้วนะครับมันจะหุบตัวนะนี่ก็เอาเรื่องแบบนี้มาใช้ประโยชน์นะแต่นั้นทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้มีประโยชน์ในตัวของเขาเองครับพี่น้องครับ เช่นเดียวกันกับปลาหมอคางดำครับ วันนี้ทางภาครัฐได้ กวาดต้อนนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นน้ำหมักนะผมได้ส่งเข้าไปในกลุ่มอยู่แล้วนะครับเป็นน้ำหมัก ปลาหมอคางดำเอาไป เป็นชีวภาพนะครับเป็นปุ๋ยให้พี่น้องเราเอาไปฉีด บำรุงพืชนะครับเห็นไหมครับก็มีประโยชน์ของเขาขณะที่เขาทำระบบนิเวศของประเทศไทยเสียหายเราเอง ก็จะเป็นจิตอาสาในการไปจัดการปลาหมอคางดำโดยตั้งนะครับมูลนิธิปลาหมอคางดำขึ้นมานี่แหละครับเนี่ยที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยนะแล้วก็พอเราเปิดเข้าไปบนโลก ในเรื่องของ การซื้อขายในตลาดแล้วนะครับพอมีรายได้ตรงนั้นมาผมก็จะเริ่ม ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นจะเริ่มทำกิจกรรมก่อนครับ เราจะต้องไปซื้อปลากระพงนะครับนะ ไปปล่อยเพื่อบรรเทาให้กับ ระบบนิเวศตามตลิ่งชายฝั่งแถวอ่าวไทยนะครับนะตั้งแต่สมุทรสาครยันสมุทรปราการฉะนั้นเราจะต้องมีการทำ กิจกรรมร่วมกันครับนะนำเงินบางส่วนนะครับเอาไป ทำกิจกรรมตรงนี้เพื่อให้ระบบนิเวศมันกลับมาครับนะฉะนั้นเรื่องทุกเรื่องครับมีความหมาย ทุกอย่างที่ก้าวเข้ามาทำวันนี้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผมเองไม่ได้ครอบครองเหรียญผมเองไม่ได้มีการถือครองเหรียญอะไรเป็นจำนวนมากนะครับผมเองก็จะซื้อเหมือนทุกท่านครับนะ ก็ไม่ได้ซื้อเป็นมโหฬารอะไรหรอกครับพี่น้องครับทำไปเพื่อเป็นตำนานครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่บล็อกเชนอยู่ได้ยาวนานครับค่าธรรมเนียมต่างๆมันจะมาตอบแทนเราเองครับเราต้องการให้เหรียญกระจายไปหาผู้คนทั้งโลกให้มากที่สุดไม่ได้มีความโลภอยู่ในหัวใจเลยนะครับพี่น้องครับนะเอาแค่ว่าให้บล็อกเชนมันอยู่ได้อยู่ยาวเป็นตำนานให้ผู้คนเข้ามาใช้ แล้วรายได้เกิดจากการใช้โน่นแหละครับนะ 0.001 สตางค์อะไรพวกโน้นนะครับถ้ามีการใช้มากๆมันก็จะมีรายได้มากในการ ก็เรียกว่าพัฒนาบล็อกเชนต่อไปเรื่อยๆนั่นเองครับเอาละครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับมีโอกาสแล้วนะครับถ้าหากมีการ เอา ลิงก์นะครับส่งให้เพื่อนๆทะลุ 2,000 เข้าชมเข้าฟังครับนะ โอ้โหแจกทั้งมโหฬาร10 ล้านตัวต่อคนต่อท่านทันทีครับนะครับแต่ถ้า ได้แค่ 1,000 คนก็รับไป1 ล้านตัวครับแต่ถ้าไม่ถึง ก็เอาไปตามเกณฑ์ที่บอกครับ 250,000 ตัวต่อท่านครับนะแจกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็จะหยุดแจกแล้วฉะนั้นเป็นช่วงจังหวะดีที่สุดที่พวกเราเข้ามาร่วมกิจกรรมขอ เป็นกำลังใจพี่น้องเราทุกคนทุกท่านนะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวในสิ่งที่มันต้องลงทุนเยอะๆถอดสร้อยถอดแหวนถอดทองนะครับหรือ เน้นขายที่ขายบ้านเอาไปจำนำเอารถไปจำนำลงทุนเพื่อจะได้ภายใน7 วันใน1 เดือนอย่าเด็ดขาดครับพี่น้องครับพี่เพื่อนพ้องน้องพี่เราเสียหายกันเป็นจำนวนมากผ่านมาสดๆร้อนๆยังไม่ถึงอาทิตย์ดีครับควันหลงยังมีและยังมีการจะดำเนินการต่อแบบนี้ไปอีกเปลี่ยนตัวใหม่เข้ามาเล่นพี่น้องระวังตัวให้มากที่สุดเอาง่ายๆว่าอันตรายอยู่ทุกที่นะครับที่มีผู้คนเข้ามารู้จักเราแล้วก็เขาจะแสวงหาผลประโยชน์โดยนำเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนหรืออะไรที่ไปอ้างอิงไปนะครับแต่เราไม่รู้วิธีตรวจสอบก็เลยพลาดพลั้งนั่นเองเรียนรู้อยู่ร่วมกันแบ่งปันเกื้อกูลนะครับ เพิ่มพูนสินทรัพย์หรือทรัพย์สินมีกินตลอดกาลที่บล็อกเชนช้างคอยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณท่านนายพลมากๆค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ชวนท่านที่ ลงทะเบียนไว้นะคะแล้วก็ชักชวนคนใหม่นะคะเข้าห้องให้มากที่สุดนะคะถ้าครบ 2,000 แล้วนั่นคือรับไปเลยค่ะคนละ10 ล้านตามที่ท่านนายพลนะคะตามท่านนายพลแจ้งไว้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะช่วงต่อไปนะคะ เราจะประชาสัมพันธ์ในส่วนของการเรียนรู้ศูนย์ต่างๆนะคะ เริ่มที่ศูนย์เชียงใหม่ค่ะเรียนเชิญค่ะ